นี่เป็นภาพบ้านราคาประหยัดที่กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างให้กับชาวบ้าน ในพื้นที่ตำบลนาศรีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ในราคา หนึ่งแสนต้นๆ ที่มีบริษัทดงเหล็กคอนสตรักชั่น สาขามหาสารคามเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง โดยนายการันดวงจันทร์เจ้าของบริษัทดงเหล็กคอนสตรักชั่นซึ่งรับเหมาก่อสร้างบ้านราคาประหยัดหลังนี้ได้กล่าวว่า ในปัจจุบันมีประชาชนหลายคน ต้องการที่จะสร้างบ้านในราคาประหยัดที่สามารถจับต้องได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสร้างเป็นที่อยู่อาศัยภายในสวน หรือพื้นที่การเกษตรในลักษณะบ้านสวนขนาดหลังกระทัดรัดพอเหมาะราคาไม่แพง รวมถึงผู้ประกอบการที่พักรีสอร์ททำให้มีลูกค้าให้ความสนใจ มาว่าจ้างบริษัทให้ออกแบบก่อสร้างค่อนข้างเยอะในช่วงนี้เมื่อเทียบกับแบบบ้านอื่นๆ ที่มีราคาสูงขึ้นไป ซึ่งบ้านที่กำลังก่อสร้างให้กับลูกค้าที่เห็นอยู่นี้เป็นบ้านพร้อมอยู่สไตล์โมเดิร์นในราคาเหมาทุกอย่างทั้งค่าแรงและอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดรวมทั้งระบบไฟภายในบ้านเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ห้องนอนขนาดกว้าง สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตร มีพื้นที่ระเบียงหน้าบ้าน สองคูณ สามจุดห้า เมตร มีห้องน้ำด้านหลังบ้านขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เมตร และเทพื้นทำระเบียงด้านหลังบ้านอีกเล็กน้อย ซึ่งจะใช้เวลาในการก่อสร้างไม่ถึง หนึ่ง เดือน นอกจากนี้ทางบริษัทยังได้ติดต่อประสานงานกับธนาคารหรือสถาบันการเงิน เพื่อขอสินเชื่อผ่อนชำระค่าบ้านให้ด้วย พร้อมทั้งรับประกันการก่อสร้างเป็นเวลา หนึ่ง ปีอีกด้วยครับ
ผมกรันดวงจันทร์ครับอ่าเป็นบริษัทของบริษัทดงเหล็กคอนสตรักชั่นนะครับ สาขาระยองและสาขามหาสารคาม อันนี้เป็น อ่ารีสอร์ทนะครับแบบกระทัดรัด
ครับ
ฐานรากมั่นคงนะครับเป็นเป็นเป็นโครงสร้างรอนะครับอ่าราคาอยู่อ่าล้านสามเอ้ยแสนแสนสามหมื่นครับ
ครับ อ๋อ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
หนึ่งก็หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ
อืมครับ ครับครับ
อ่าห้องนอนก็สี่สามจุดห้าคูณสามจุดห้านะครับ แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านอีกสองเมตรคูณสามจุดห้า
ครับ
แล้วก็มีห้องน้ำอ่าด้านหลังอีกอ่า หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้าแล้วก็มีระเบียงหลังเล็กเล็กน้อยอีกนะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วอยู่แสนสามพร้อมเขาอยู่เลยรวมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับก็ลูกค้าก็สามารถเอาเตียงนอนเอาที่นอนเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ
อืม อืม ครับครับ
อ่าราคาเบาๆ
เอ๊ะ รูปรูปแบบนี่เขาเอิ้น เขาเอิ้นแบบหยังครับที่ ที่เห็นอยู่นี่
อ่าตัวนี้เป็นสไตล์โมเดิร์นครับ โมเดิร์นที่อ่าคนกำลังฮิตอยู่ช่วงนี้เป็นมีมีมี หลากหลายเป็นโมเดิร์นมันมีหลายทรงนะครับ
อืม
มันก็สิอ่า เป็นสไตล์แต่ละคนมักคนก็สิส่งแบบส่งหยังมาให้เบิ่งหรือเฮาออกแบบให้เป็นรูปสามมิติให้เบิ่งก็ได้
ครับเอ๊ะจังซี่ก็แสดงว่าเอาไปเป็นบ้านสวนอยู่น้อยๆก็ครบหมดเลยเด้นี่แม่นบ่ครับบ้านสวนที่มีมีมีสวนจักหน่อยแล้วก็เฮ็ดบ้านน้อยๆอยู่นี่ฮะ
ได้ครับ
เหมาะๆเลยเนาะ
ปกติก็แบบหลังน้อยๆนี่เพิ่นก็ไปเฮ็ดสวนเฮ็ดรีสอร์ทนะครับเฮ็ดรีสอร์ทบางที่ก็เฮ็ดสิบหลังยี่สิบหลังแล้วแต่ลูกค้า
อืม ครับ
บางคนก็ไปเฮ็ดอยู่นำนานำหยังได้สบายครับ
อืม
โดยที่เราบ่ต้องไปซื้อน็อกดาวน์ราคาแสนสองแสนก็ตัวนี้มั่นคงกว่าของน็อกดาวน์อีกนะครับ
ครับ ก็อยู่ที่แสนสามเนาะเท่าที่เห็นอยู่นี่
แม่นครับแสนสามครับ
ครับครับก็มีห้องนอน
ครับ
มีห้องน้ำ
ครับ
มีระเบียงนั่งเล่น
ครับ
นะครับระเบียงหน้าระเบียงหลังพื้นไว้นำ
ครับ เดินไฟเดินหยังให้พร้อมมีเดินแอร์เดินหยังให้พร้อมสามารถจำแอร์ใช้ได้เลยกับน้ำอุ่นครับ
อ๋อก็หมายถึงว่าอันนี้ก็คือเดินไฟให้หมดเลย
แม่นครับ
ก็คือราคาที่ว่าเนี่ยก็คือแสนสามนี่เดินไฟให้ทุกอย่างเลย
ถูกต้องครับ
ครับครับครับโอ้ครับครับเป็นจังไดฮะเฮ็ดเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับเรื่องของการเฮ็ดก่อสร้างรับเหมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังนี่ครับ
ตัว ตัวนี้เฮ็ดอยู่ผมแปดปีนี่ครับ
แปดปี
ครับแปดปีนี่ภาคอีสานครับยาวยาวแปดปีเลย
อ๋อครับ อื
ครับ
มครับครับครับแล้วแล้วพี่น้องให้ความสนใจหลายบ่ครับในส่วนของอ่าบ้านในในรูปแบบของรีสอร์ทเนี่ยฮะแล้วก็ขนาดกะทัดรัดราคาจับต้องได้เนี่ยเพราะเอ่อกำลังหลายๆคนก็พอสิถึงอยู่ใช่ไหมครับ
ครับตัวตัวนี้ลูกค้าทุกวันนี้มีมีเฉพาะโมเดิร์นครับสไตล์คล้ายๆสไตล์นี้
อือฮึ
ค่อนค่อนข้างเยอะเพราะว่าหนึ่งมันราคามันบ่บ่สูง สามารถจับต้องได้ทุกทุกระดับนะครับ
อือฮึ
เป็นโมเดิร์นสไตล์อ่า ชั้นหนึ่งหรือสองชั้นสามารถเฮ็ดได้หมดครับ เราก็ออกแบบดีไซน์ให้ให้หมด
อืม
แล้วก็ยื่นแบงก์ยื่นหยังให้แต่เงินบ่ครบก็สามารถยื่นยื่นธนาคารได้คือกัน
โอ้เฮาเฮาก็
ครับหลังน้อยหลังใหญ่
แสดงว่าเราติดต่อธนาคารให้นำ
แม่นครับ
อืม
คือแบบอ่าปลูกสร้างหนึ่งแบบปลูกสร้างสองแบบยื่นกู้ นะครับเราก็สิเฮ็ดให้เป็นเล่มให้เลยให้ลูกค้าไปยื่นเลยอ่าคันยื่นธนาคารมาแล้ว เขาให้เท่าใดคันเราสิเฮ็ดก็ก็เฮ็ดคันเราบ่เฮ็ดเราก็คืนจ่ายค่าแบบกันไปแค่นั้นครับ
อืมครับครับครับ
ส่วนส่วนการเบิกเบิกจ่ายก็เบิกจ่ายตามงวดธนาคารเลย
ก็ ครับครับ
นะครับทางบริษัทจะออกให้ก่อนงวดแรก
ครับครับ
นะครับก็จนจบงานนะครับ
ใช้ใช้เวลาโดนปานใดครับเอาหลังหลังที่เห็นอยู่นี่ครับด้านหลังนี่บ้านในแนวรีสอร์ทนี่ครับ
ถ้าหลังนี้ หลังนี้ถ้าเกิดเฮ็ดเต็มๆบ่ถึงเดือนครับ
อ๋อบ่ถึงเดือน
ครับบ่ถึงเดือนแล้วหมด
อืมครับครับเพื่อพี่น้องสนใจนะครับอยากได้อ่าแบบบ้านอยากได้บ้านเนี่ยฮะแบบคล้ายๆรีสอร์ทเนี่ยน้อยๆเนี่ยพอไปอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนจังซี้นะครับครับครับเพิ่นสิติดต่อแบบใดจั่งใดครับ
ครับ ครับ อ่าติดต่อมาในในเพจดงดงเหล็กคอนดักชันได้ครับอ่าติดติดตามในเพจแล้วก็ติดต่อมาที่เบอร์อ่าศูนย์แปดห้า ศูนย์เก้าสอง ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเบอร์นี้เป็นทั้งทั้งไลน์
ครับ
อ่าแล้วก็เบอร์โทรส่วนตัวของผมเองโดยตรงเลยนะครับ
ครับครับ
อ่าสำหรับว่าเฮาที่สร้างบ้านเฮาอยากมีราคางบเท่านั้นนี้เฮาสามารถเฮ็ดได้หมดครับ
ปรึกษาได้เพราะว่าอันนี้อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่จริงเขาสร้างทุกรูปแบบหลายขนาด
ครับ ครับ ครับ
อ่าหลายราคา
มันแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ราคาครับ
นะครับ จากแต่น้อยๆจนราคาใหญ่ๆพู้นล่ะว่าติ
แม่นครับ
อืมครับครับครับอ่าขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ